เราจะวิเคราะห์กันต่อกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัย ก่อนหน้านี้เราวิเคราะห์กันไปรอบหนึ่งแล้ว มีความเข้าใจเรื่อง Adjust RW กันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าวันนี้พอมีงบบอร์ดออกมาแบบนี้ว่าจะคงจ่ายเรื่องของผู้ป่วยในเป็นงบปลายปิดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่ที่ตัวเลข 8,350 บาทตามเดิมเลย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ปลายเปิดเลย อย่างนี้จะแก้ปัญหาได้จริงไหมคะ
ทางที่ประชุมเขาคุยกันนะครับว่าในเรื่องของงบผู้ป่วยในเนี่ยอาจจะปล่อยเป็นงบปลายเปิดไม่ได้ อาจจะต้องเอาไว้ในส่วนของงบปลายปิด เพื่อที่จะควบคุมการใช้งบประมาณให้ที่มีจำกัดเนี่ยให้มันเพียงพอ แต่ว่าทางด้านของคุณหมอและพยาบาลที่ออกมาเรียกร้องก่อนหน้านี้ เขาก็อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าที่เขาออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่อยากจะให้ใช้คำว่าโรงพยาบาลได้กำไร หรือขาดทุนจากการรับเงินที่ไปรักษาผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองหรือว่าสิทธิ์อื่น ๆ ด้วย แต่ว่าเขาอยากจะอธิบายว่าในเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยมันมีความจำเป็นครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรอย่างไทย PBS เราก็ไม่ได้หากำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราขาดสภาพคล่อง
อืม
เราอยู่ได้ไหมครับ เราอยู่ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไม่มีเงินเดือนในการที่จะซื้อกล้อง หรือว่าจ่ายเงินเดือนให้กับพวกพี่ๆช่างภาพ มีกล้องที่มันชัดมากขึ้น โรงพยาบาลก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเป็นสิ่งที่อยากจะให้ประชาชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆทำความเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องกำไรขาดทุน
อืม
แต่เป็นเรื่องของสภาพคล่องว่าเราจะอยู่กันต่อไปอย่างไร
ค่ะ
วันนี้จึงมาสู่ชื่อตอนของเราก็คือว่าถ้างั้นเราจะผ่าทางตันงบผู้ป่วยในบัตรทองยังไง แต่ดูเหมือนว่าวิธีการผ่าทางตันครั้งนี้ จะเป็นวิธีการที่ชั่วคราวนะครับไปดูดีไหมครับว่ามติบอร์ดสปสช.เมื่อวานนี้เขามีความชัดเจนเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ 3 ข้ออยากจะขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าจอนะครับผม ข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อเรียกร้องของโรงพยาบาลที่ก่อนหน้านั้นเรียกร้องว่าอยากให้มีการคงค่า Adjust RW ที่ 3,000 ขอโทษฮะที่ 8,350 บาท ตลอดปีอย่างที่เราเคยอธิบายไปว่าโรงพยาบาลเวลาเขามีการจ่ายค่ารักษาสปสช.จ่ายค่ารักษาให้กับโรงพยาบาลเนี่ยเวลารักษาเราถ้าเราป่วยเข้าไปนอนที่โรงพยาบาลเขาไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงิน แต่เขาจ่ายเป็นแต้ม
อืม
เพราะฉะนั้นค่า
ค่ะ
Adjust RW ก็คือค่าแต้ม จะคงที่ไว้ที่ 8,350 บาทตลอดปีไม่มีลดนะครับ
คือห้ามลดไปกว่านี้แล้ว
ห้ามลดไปมากไปน้อยกว่านี้แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาที่มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าค่าแต้มมันลดลงจาก
ค่ะ
8,000 ไปเหลือ 7,000 มันก็เลยทำให้โรงพยาบาลขาดสภาพคล่อง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าคงที่นะครับไม่ปรับค่าแต้มลดลง แต่ก็ยังยืนยันว่าจะบริหารแบบงบปลายปิด อันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อว่ามันจะเกิดปัญหาต่อไปในอนาคตไหมนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อย่างที่2ก็คือว่าถ้ามีการคงค่าแต้มไว้ที่ 8,350 บาท ก็จะต้องมีการตรวจสอบเวชระเบียนอย่างเข้มข้นมากขึ้น คุณหมอรักษาคนไข้หายก็จริง
อือฮึ
แต่คุณหมอรักษาอะไรไปบ้าง
อา
ต้องเขียนให้ครบ
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีการลงรายละเอียดที่เข้มข้นขนาดนี้เหรอคะ
อย่างที่ 3 ก่อนหน้านั้นมีปัญหาครับว่าคุณหมอบางท่านก็ลืมลงลืมคีย์ข้อมูลไปว่ารักษาคนไข้อะไรไปบ้างทำให้คีย์เงินกลับมาไม่ครบ แต่หลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องคุยกันเรื่องนี้ต่อ อย่างที่ 3 ก็คือว่าสป สปก็คือสำนักปลัดสปสทก็คือสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขกับสปสชก็คือ กองทุนบัตรทองเนี่ยจะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลอย่างละเอียดที่สุดเพื่อที่จะของบประมาณปี 70 ให้มันเพียงพอนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเราอยากจะวิเคราะห์กันทีละข้อเลย
อ่าฮะ
ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างข้อแรกนี่มองส่อเขาแล้วว่ามีความน่ากังวลเพราะว่าถ้า ตกลงว่าจะจ่ายคงที่ค่าแต้มคงที่ที่ 8,350 บาทตลอดปีแต่ยังบริหารแบบงบปลายปิดอันนี้น่ากังวลเพราะว่าถ้าเงินไม่พอล่ะจะทำยังไง
อืม
ค่าเมื่อก่อนเงินไม่พอคือจะมีการลดค่าแต้มลงมาใช่ไหมครับแต่ถ้าตอนนี้เงินไม่พอจะทำยังไง
อันนี้ลดไม่ได้แล้ว อืม
ท่านปลัดก็บอกว่าต้องของบประมาณจากงบกลางเอามาเพิ่มเติมก็เข้าเหมือนเดิมสูตรเดิมในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ท่านปลัดก็บอกว่าแต่จะต้องมีการตรวจสอบเวชระเบียนให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะลองไปฟังนะครับว่าท่านปลัดกระทรวงเนี่ยพูดถึงมติบอร์ดสปสช.รอบนี้ว่ายังไงบ้างครับ
อย่างไรก็ต้องมีเงินพอเอามาทำการรักษานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้กัง
เพราะฉะนั้นในปี 69 ที่เราตกลงไว้เนี่ยก็บอกว่าเราตกลง มุดการเงิน IP ให้ได้ 8350 จำนวน Sum Adjust RW ที่ 11.2 ล้าน
11.2 ล้าน
เพราะฉะนั้นเราบริหารตรงนี้จนถึงสิ้นปี ถ้าหากว่าไม่พอต้องหาสาเหตุว่าเพราะอะไร เช่นว่าคนไข้เพิ่มขึ้นตรวจสอบแล้วไม่มีใครโกง
RW เพิ่มขึ้นเป็น
จำเป็น
12 ล้าน 13 ล้าน
ครับ อันนั้นเรา
มันก็มีเหตุมีผล
ครับก็มีของก็ค่อยของงบกลาง
ถูกไหมครับ
แต่ทีนี้หลายคนก็
นะครับ audit ในเชิงของการดูการเบิกจ่าย ว่าถูกต้องไหม ไม่ได้รักษาแล้วมาเขียน อันนี้จะเป็นการที่ audit ที่เราตั้งใจว่ารอบนี้จะเบิก100จะ audit พวกกลุ่มนี้ 100% อาจจะต้องใช้เทคนิคหรือวิธีการต่างๆท่านรัฐมนตรีสนับสนุนเรื่องของการใช้ ระบบ IT การเชื่อมข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขและสวทช.นะครับเราก็จะใช้ AI ในการดึงชาร์ตที่คิดว่าน่าจะต้อง audit 100% ดึงขึ้นมาดูนะครับครับ
ถ้า audit ดีๆเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่สำนักงบประมาณเขาจะยอมรับและจะเพิ่มงบประมาณในปีหน้าในปีต่อๆไปด้วยใช่ไหม
ครับก็นี่เป็นประเด็นที่สำนักงบเขาอยากให้เราทำ audit ในประเด็นนี้ครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาตอน 3% นั้นนะเรารวมทั้งสองเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันก็เลยทำให้ทะเลาะกันตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วก็แยกไอ audit ที่เป็นวัตถุประสงค์เชิงวิชาการก็แยกออกไป audit ที่ต้องการดูว่าเบิกจ่ายไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะเอามาแล้วก็ตรงนี้จะพัฒนาทำให้ได้ 100% นะครับ
ดูเหมือนว่าการแก้ปัญหาในงบประมาณปี 69 เนี่ยการ audit จะมีความสำคัญมากๆการ audit คือการตรวจสอบบัญชีแต่ในที่นี้คือการตรวจสอบเวชระเบียนนะครับเหมือนกับว่าเราจ่ายเงินก้อนไปให้สมมุติเราจ้างบริษัทบริษัทหนึ่งที่จะทำสิ่งของให้เราหรือว่าจัดโครงการให้เราเราก็ต้องไปตรวจสอบว่าเขาใช้เงินของเราเนี่ยในการไปจัดการเนี่ยครบถ้วนหรือว่าตกหล่นหรือว่าใช้เกินยังไงบ้างอันนี้ก็เลยทำให้การ
ค่ะ
audit จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเอามาใช้ในปี 2569 อย่างเข้มงวดมากเลยครับ
เหมือนที่ก่อนหน้านี้มีข้อเสนอว่าอาจจะต้อง ดูค่ารักษาที่สะท้อนต้นทุนที่จริงๆด้วยนะคะก่อนที่จะมาพูดกันถึงเรื่องของงบประมาณแล้วก็สมมติงบประมาณปีนี้เนี่ยต้นทุนจริงเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะได้สะท้อนไปถึงงบประมาณปีหน้าการของงบปีหน้าด้วย
ถูกต้องครับแล้ว
ให้มีความสัมพันธ์กัน
ใช่ครับแล้วอย่างที่ท่านปลัดบอกว่าการ audit เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้สำนักงบประมาณเนี่ยไม่ตัดงบประมาณลงเพราะที่ผ่านมาการเสนอของงบประมาณสปสช.กองทุนบัตรทองไปที่สำนักงบจะเป็นการของงบขาขึ้นทุกปีนะครับแต่ว่าสำนักงบก็มักจะตัดลดลงมาทุกปีเหมือนกันเหตุผลก็อันเนื่องมาจากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าโรงพยาบาลให้บริการอะไรไปแล้วบ้างต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่สำนักงบต้องการข้อมูลตรงนี้แหละครับเอาไปเพิ่มงบประมาณในปีต่อๆไปแต่ปัญหาอันนั้นคือในปี 670 นะครับมองในปี 70 ข้อมูลของปี 69 เนี่ยน่าจะเข้ารูปเข้ารอยและทำให้การของงบประมาณปี 70 ได้มีความชัดเจนมากขึ้นแต่ความกังวลยังอยู่ที่ปี 69 ครับคือเริ่มปีงบประมาณ 69 ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ละแต่เราก็จะได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้สปสช.เพิ่งจะโอนเงินใช้หนี้โรงพยาบาลไปคำถามคือสปสช.ใช้เงินก้อนไหน คุณหมอเจเดชก็ยอมรับมาตรงไปตรงมาว่าก็ใช้เงินจากปี 69 นั่นแหละโอนไปก่อนแต่ก็จะใช้งบกลางที่กำลังขอรัฐบาลเนี่ยเอามาโปะอีกทีหนึ่งคำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าตอนนี้งบกลางยังล่าช้าอยู่เลยครับงบกลางยังไม่ได้เลยแล้วงบประมาณผู้ป่วยในปี 2569 จะยังเพียงพอหรือไม่ถ้ารัฐมนตรีบอกว่าพอคุณหมอเจเดชก็บอกว่าพอครับลองไปฟังเสียงทั้งสองท่านนี้ครับ ใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับท่าน
อย่างไรก็ต้องมีเงินพอเอามาทำการรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้กังวลผมเข้าใจคุณหมอวีนะครับว่าท่านจะกังวลแล้วถ้าปีหน้า ไม่มีการ support จะเป็นอย่างไร แล้วถ้าปีหน้ามีการ support แล้วล่ะเดี๋ยวท่านก็จะ worry ปีถัดไปอีกใจเย็นๆเรากำลังจัดการทุกๆอย่างนะครับทีนี้ ถ้าเราสามารถบริหารจัดการ cash flow ได้นะครับ มันก็ทำให้กระบวนการการบริหารเนี่ยยังเดินต่อไปได้นะอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนต้นว่าเรายืนยันว่าอย่างไรก็ตามจะไม่มีการปฏิเสธคนไข้เมื่อไม่มีการปฏิเสธคนไข้นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลก็จะต้องมีเงินมาจ่ายยามาจ่ายทุกๆอย่างเพื่อให้ระบบเนี่ยยังคงรันต่อไปนะครับเราไม่ควรเอาทุกปัญหาในอนาคตเนี่ย มาคิดแก้ในวันนี้
ดังนั้นณวันนี้เราต้องเอาตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขตั้งก่อนยังไม่ได้มีใครเอาไปยุ่งกับตัวเลขนั้นเก็บไว้ก่อน เงินที่สปสช.โอนขนาดนี้เป็นเงินของ69ล้วนๆไม่เอา69ไปปนกับ68อะไรไม่งั้นเราจะเอาของเก่ามาหักลบกลบกันอะไรวุ่นวายกันอีกนี่เป็นหลักทางบัญชีเขาก็เลยขออนุญาตว่า68ขนาดนี้เราหยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเรารู้ว่ามันมีส่วนขาดอีกเดือนครึ่งที่ได้ไม่ถึง8350เนี่ย เราจะเอาตัวเลขตัวนี้เพื่อไปเสนอต่อทางครม.หรือทางท่านรัฐมนตรีเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้ยังมีส่วนขาดของปี68นี่คือความหมายของคำว่ารีรัน ส่วนที่โอนเงินไปเนี่ย สปสช.ก็ต้องโอน69ไปก่อนไม่ใช่เอา69แล้วไปผสมกับ68อะไรซึ่งท่านรัฐมนตรีบอกมันต้องแยกอย่างนี้ก่อนก็อยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับผม
ถ้าฟังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณพัฒนาที่บอกว่าปัญหาของอนาคตอย่าเพิ่งเอามารวมคือเหมือนอยากจะแก้ปัญหาวันนี้ก่อนอนาคตนี่ท่านยังไม่คิดจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าท่านจะอยู่4
ค่ะ อือฮึ
เดือนหรือเปล่าเนี่ยก็เลยอยากจะทำเรื่องเฉพาะหน้าหรือไม่ยังไงเดี๋ยวเราคงต้องคุยเรื่องนโยบายของที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งกันต่อนะครับแต่ว่าอันนี้อยากให้ดูว่าที่น่ากังวลที่ผมพยายามถามย้ำว่าปีหน้าเนี่ยปี69ปีงบประมาณ69ซึ่งจริงมันคือปีหน้าแต่มันเริ่มเข้างบประมาณปี69แล้วล่ะว่ามันน่ากังวลนะเงินมันจะพอไหม
อ๋อ ค่ะ อืม
คุณบุษรินก็ลองดูนะครับว่าอันนี้คืองบผู้ป่วยในที่เป็นรายหัวนะครับสิทธิ์บัตรทองมันก็เพิ่มขึ้นมาเกือบเกิน 10% ในช่วงปี 68 เพราะว่าตอนปี 2567 เราก็ไปทำข่าวโรงพยาบาลขาดทุนไปดูโรงพยาบาลสระบุรีรายการตัวเองก็เคยนำเสนอเคสนี้พอปี
ค่ะ
68 ผู้ป่วยในงบผู้ป่วยในก็ขึ้นมาถึง 12% แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ในปลายปีงบประมาณปี 68 เราก็ต้องมาทำข่าวนี้กันต่อเพราะฉะนั้นปี
อืม
2569 ก็คิดว่างบประมาณมันน่าจะขึ้นมากไปกว่านี้แต่ปรากฏว่ามันขึ้นแค่
อา
3%
เพราะอะไรคะ ทำไมดูขึ้นต่างจากปีก่อน
เพราะ ผมก็เลยลองโทรไปถามทางด้านของตัวแทนหน่วยบริการก็คือคุณหมอที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีท่านก็บอกว่าเพราะว่าตอนทำแผนงบประมาณในปี 69 เนี่ยสปสช.ไม่ได้คุยกับกระทรวงสาธารณสุขการตัดงบการขึ้นงบประมาณเพียงแค่ 3% เนี่ยใช้อัตราเงินเฟ้อแต่จริงๆไม่ได้คิดถึงการให้บริการหรือว่าคนป่วยมันเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะฉะนั้นปี
อืม ค่ะ
70 ที่พูดไปถึงปีอีกปีนึงเนี่ยทั้งกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นคนดูโรงพยาบาล เป็นเจ้านายเป็นผู้กำกับโรงพยาบาลต้องคุยกับคนจ่ายเงินก็คือสปสช.ว่าเอ้ยคนป่วยมันเยอะขึ้นนะงบมันเพิ่มแค่ 3% เนี่ยไม่พอนะมันต้องเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตามมติบอร์ดสปสช.ที่บอกว่าปี
อืม
69 จะคงมติจะคงค่าแต้มอยู่ที่ 3,000 8,000 กว่าบาทเนี่ยคิดว่าอนาคตมีปัญหาแน่ๆเลย
อืม
ลองไปฟังตัวแทนนะครับของหน่วยบริการซึ่งท่านเป็นอดีตชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปด้วยให้ความเห็นกับเราครับ
ก็กังวลอยู่ครับว่าหลักการเห็นด้วยแต่ว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาเติมในปลายปีเนื่องจากขาขึ้นปี69ตอนที่ทำขอเนี่ย ไม่ได้คุยกับกระทรวงก่อน ก็คือสปสช.ตั้ง งบผู้ป่วยในเพิ่มขึ้นแค่ 3% ตามเงินเฟ้อตามอัตราเงินเดือนที่เพิ่ม แค่นั้นเองนะครับไม่ได้คาดว่าจะมีบริการเยอะเพราะฉะนั้นปี69ตั้งน้อยกว่าจริงแน่ๆถึงแม้จะได้งบรายหัวเพิ่มขึ้นนะแต่ไปเพิ่มกองอื่นนะแต่กองผู้ป่วยในเนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ 3.2% นะครับตรงนี้เป็นข้อกังวลนะอย่างที่คุณวชิรวิทย์ว่านะ ก็ผมก็คิดว่า ถ้าท่านปลัดบอกว่าจะมีการมอนิเตอร์อย่างเข้มข้นทุกเดือนหรือทุก2 อาทิตย์เนี่ยมันก็จะเห็นภาพ จะไปหาเงินที่ไหนก่อนก็คงจะเห็นภาพก่อนที่จะมาปลายปีอย่างนี้อย่างทุกปี
ครับ
ต้องตามดูครับ
จะเป็นความขัดแย้งรอบใหม่หรือไม่นะครับถ้ามีการสุ่มตรวจเวชระเบียนหรือว่ามีการออดิตกันอย่างเข้มข้นเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณบุษรินก็คือพอเงินลดลงเนี่ยสปสช.ก็ตรวจ
อืม
เวชระเบียนเข้มข้นอยู่แล้วนำมาสู่การหักเงินต่างๆของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นการออดิตรอบใหม่เนี่ยทั้งกระทรวงสาธารณสุขกับสปสช.เลยต้องคุยกันให้ดีๆนะครับ
ค่ะ คือพอมาดูเรื่องของมติอะไรเงี้ยเรื่องของค่าแต้มก็ดูเป็นไปตามข้อเสนอและเรื่องของเวชระเบียนก็พยายามเข้มข้นอย่างที่คุณวชิรวิทย์ได้รายงานไปแต่ตัวงบกลางเนี่ยก็เป็นข้อเสนออีกข้อเสนอหนึ่งเหมือนกันจริงๆเราพูดกันมาหลายอาทิตย์มากๆแล้วก็ย้ำเรื่องข้อเสนองบกลางเพราะอะไรทำไมฝ่ายนโยบายฝ่ายรัฐบาลถึงไม่ขยับเรื่องนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ อาจจะเพราะว่าใช้งบกลางไปหมดแล้วหรือไม่นะครับตั้งข้อสังเกตกับงบกระตุ้นโครงการเศรษฐกิจต่างๆเพราะจริงๆงบสาธารณสุขถือว่าเป็นงบจำเป็นไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่ทางรัฐบาลจะไม่อนุมัตินะครับแต่ถึงแม้ถึงวันนี้เนี่ยวันนี้มีการประชุมครม.เมื่อวานผมก็ถามทางท่านรัฐมนตรีว่า
ค่ะ
ได้มีการเข้าสู่ที่ประชุมครม.ไหมที่มติบอร์ดของงบกลางไปแล้ว 8,000 ล้านบาทเนี่ยท่านก็บอกว่ายังไม่เข้าไป
อืม
ก็แปลว่างบกลางก็ยังต้องทอดเวลาออกไปอีกนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยให้คุณหมอสุพัฒน์ซึ่งเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทมองนะครับคุณหมอสุพัฒน์ก็บอกตรงๆว่าสปสช.กับกระทรวงสาธารณสุขอาจจะต้องพูดความจริงกับประชาชนครับว่าเงินทองเนี่ยมันเหลือไม่เพียงพอทำให้คุณหมอโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจะต้องมาถกเถียงแล้วก็มาต่อสู้กันผ่านสื่อต่างๆทั้งที่จริงๆแล้วปัญหามันเกิดจากงบประมาณไม่พอเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้เหมือนไก่จิกกันอยู่ในเข่งแย่งกินกันกินข้าวกันอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้เราจะต้องไปกดดันรัฐบาลไหมว่าต้องจำเป็นละที่จะต้องของงบประมาณเพิ่มเติมแต่ก็อาจจะต้องยอมรับนะครับว่างบประมาณที่ขอไปเนี่ยมันอาจจะมีน้อยจริงๆเพราะรัฐบาลใช้ไปกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจไปเกือบจะหมดแล้วในขณะเดียวกันปีที่ผ่านมาก็เก็บภาษีได้น้อยลงลองไปฟังข้อสังเกตของคุณหมอสุพัฒน์ต่อเรื่องนี้ครับ
อืมอืม
หน้าที่ ถ้าจริงๆถ้ากระทรวง เข้มแข็งและกล้าหาญนะ
อืม
ก็บอกโรงพยาบาลอย่างพวกเรามาสิ
อืม
ให้ไปประท้วงที่สำนักงบอะไรเงี้ยงั้นเราก็เป็นไก่จิกกันอยู่ในเข่งปัญหามันโน่นมันปัญหาคือ จัดเงินมาไม่เพียงพอ
แต่มันมีส่วนหนึ่งที่
แต่ลึกๆแล้วงบกลางเขาไม่มีให้เพิ่มนะเข้าใจว่านะ
ตอนนี้เงินหมดหรือเปล่างบเงิน
เงินหมดเพราะว่าเขาเก็บภาษีได้น้อยลงไป หลายหมื่นล้านเนี่ยหรือ ค่าภาษีปี68เนี่ยเก็บได้น้อยมากอ่ะ
เออ นี่แหละปัญหา
เนื่องจากเศรษฐกิจแย่ แล้วเขาก็ต้องใช้คนละครึ่งอีกอ่ะ
ใช้เงินหมื่น
แพทองธารก็ใช้กับคนละหมื่นไปแล้วใช่ไหมล่ะจ่ายเงินหมื่นไปอันนี้ก็ใช้คนละครึ่งอีกมันก็ไม่มีเงินเหลือไงเขาก็ถึงให้เงินเราไม่ได้ถ้าเงินเขาเหลือเขา
เออ ใช่
รัฐบาลก็คงให้อยู่แล้วล่ะ
ก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณหมอสุพัฒน์ได้พูดไปนะครับ ว่างบกลางอาจจะเหลือน้อยนะครับทำให้จนถึงวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นงบกลางมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องงบปัญหาบัตรทองเลย
คงไม่เห็นมีการมา call out ไปอยู่หน้าสำนักงบนะต่อจากนี้นะคะซึ่ง
ใช่ก็เลยคุณหมอสุพัฒน์เลยเสนอว่าถ้างั้นเนี่ยไม่ควรจะมาตีกันเองละ
ค่ะ
ควรจะไปกดดันสำนักงบว่ามันจำเป็นต้องอนุมัติงบส่วนนี้ออกมา
พูดว่างบไม่พอกันมานานมากๆงบไม่พอสักทีนึงแล้วหมอสุพัฒน์เองก็เคยมีข้อเสนอเรื่องของภาษีสุขภาพมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในระยะยาวคะ
ในระยะยาวภาษีสุขภาพเนี่ยคงจะต้องทำจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าไปถามทางรัฐมนตรีกับคุณหมอเจริญจรตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะมองว่ามันยาวมากแล้วก็ต้องตั้งคณะกรรมการศึกษาขึ้นมานะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้การประชุมบอร์ดไม่มีหลายส่วนเข้าประชุม
ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนของสำนักงบท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงบมีการเข้าประชุมด้วยท่านพูดถึงความเหลื่อมล้ำของค่ารักษาพยาบาลทั้ง3กองทุนเพราะก่อนหน้านี้มันมีกระแสหรือมีข้อเท็จจริงออกมาว่าเวลาโรงพยาบาลเขาบริหารกองทุนเนี่ยเขาไม่ได้แยกว่าเงินเก็บเงินก้อนนี้ไว้เพื่อจะรักษาผู้ป่วยสิทธิข้าราชการหรือเก็บเงินก้อนนี้ไว้เพื่อรักษาผู้ป่วยสิทธิบัตรทองเขาไม่ได้บริหารแบบนั้น
ค่ะ
เงินทั้ง3กองทุนเนี่ยมาแล้วเข้ากระเป๋าเดียวคือของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำนักงบให้คำแนะนำคือมันจะต้องไปดูค่ารักษาพยาบาลภาครัฐทั้ง3กองทุน ทำไมเงินสิทธิข้าราชการมันถึงมีมากพอที่จะมาถัวกับบัตรทองแต่บัตรทองกลับมีน้อยจนต้องเอาเงินกองทุนอื่นมาโปะอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องปกติละมันผิดปกติมันต้องทำให้มัน balance กันหรือมันสมดุลกันได้ไหม
อันนี้ยังไม่มีคำตอบใช่ไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมบัตรทองถึงได้เงินคืนน้อยกว่ากองทุนอื่นๆกองอื่นๆ
ก็พยายามจะเป็นการบริหารเงินที่มีคนประมาณจำนวนมากถึง40 คน 40 ล้านกว่าคนในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลแพทองธารนะครับมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะดูเรื่อง3กองทุนว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันโป่งมันตรงไหนยังไงจะทำจะหาข้อสรุปยังไงแต่ว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลคณะกรรมการนี้ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานก็ยกเลิกไปตอนนี้ก็เลยเกิดสุญญากาศไม่มีใครจะหาทางออกในระยะยาวการเลือกตั้งครั้งหน้าครับนโยบายในเรื่องของการหาทางออกความยั่งยืนของระบบบัตรทองเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจับตาครับ
ค่ะ ค่ะซับซ้อนจริงๆนะคะเรื่องของงบบัตรทองไม่จบแค่นี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมต้องติดตามกันต่ออย่างแน่นอนทั้งหมดนี้คือรายการตรงประเด็นในวันนี้คุณผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังนะคะตามช่องทางด้านล่างวันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลและคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ